สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการแกะรอยกราฟเปิดตำราเทรดนะวันนี้วันที่ 4 ตุลาคม 2563 นะครับมา Update ทิศทาง Bitcoin กันสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่นะฮะเราก็ห่างหายกันไปนะฮะ ก็จริงๆไม่ได้ไปไหนนะครับคือมันยังอยู่ในเงื่อนไขของคลิปที่แล้วอยู่นะฮะ มันยังไม่ได้หลุดกรอบที่เราวางกันไว้เลยนะฮะก็เลยยังไม่ได้มา Update ให้เพื่อนๆนะฮะ วันนี้มีเวลาก็นะครับมานั่ง Update นะฮะมาอธิบายภาพเมื่อวานนี้หน่อยนะครับคือเมื่อวานนี้ผมโพสต์ลงใน Bitcoin Scripture นะครับเป็นภาพนี้นะครับจะเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันมีเงื่อนไขของการทั้งขึ้นแล้วก็ลงนะฮะ ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่ารายการของเราเนี่ยเป็นรายการที่แชร์มุมมองส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อเป็นการชี้ให้เกิดการลงทุนนะครับแต่ประการใด หากเพื่อนๆตัดสินใจในการลงทุนใดๆนะครับต้องใช้มุมมองและก็ พิจารณญาณของเพื่อนๆเองในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับมุมมองของผมเองนะครับก็ถือซะว่าเป็น case study นะครับเป็นมุมมองเป็นเขาเรียกว่าเป็น guideline แล้วกันนะครับถ้าหากว่าจะตัดสินใจใดๆนะต้องใช้นะมุมมองของตัวเองในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับ มาว่ากันต่อในภาพนี้นะครับอธิบายนิดนึงว่านะครับในมุมมองของภาพนี้มันมีอะไรมั่งนะครับมีเงื่อนไขยังไงนะครับ เรามามองมุมมองแรกกันก่อนนะครับมุมมองของการ bearish นะครับในภาพสีแดงเนี่ยนะครับ คือชุดนี้จะลงมาเป็น A B C แบบนี้นะครับแล้วก็นะฮะคลื่นตัวนี้จะกลายเป็นคลื่น X นะครับอันนี้คือมุมมองของการ bearish เป็นรูปแบบสีแดงเนี่ยนะครับชุดนี้จะลงมาเป็น 1 2 3 4 5 แบบนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นคลื่น A นะครับแล้วก็คลื่น B แล้วก็ลง C อีก 1 ชุดนะครับแต่เรามาว่ากันแค่ชุดนี้ก่อนนะครับชุดนี้ก่อนนะครับมันมีเงื่อนไขยังไงนะครับถ้าหากมันจะลงมาเป็น1 2 3 4 5 ในรูปแบบนี้นะครับมันจะลงมาเป็นยังไงนะครับชุดนี้มันจะเกี่ยวกับตัวนี้ยังไงนะครับ ก็คือถ้าหากมันเป็นแบบนี้ไอ้ชุดที่ลงมาเนี่ยนะครับที่กำลังลงมาเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นคลื่น1ของคลื่น3นะครับ1/3นะครับดังนั้นเมื่อมันจบคลื่น1/3เนี่ยมันก็จะพักตัวขึ้นไปเป็นคลื่น2นะฮะยังไงชุดนี้นะเมื่อจบก็จะมีการ bullish ในระยะสั้นนะครับ ก็ภาพมันก็เดี๋ยวขยายขึ้นมาดูนิดนึงนะครับอันนี้พิจารณามุมมองของการเป็นคลื่นชุดสีแดงก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสับสนนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะลงมาเป็นจบเป็น1แบบนี้นะครับแล้วก็จะ กำลังขึ้นมาเป็นขึ้น2เพื่อเป็นขึ้น3 4 5เพื่อจบ3สีแดงเนี่ยครับในชุดอันนี้คือ มาว่ากันที่ minute scale นะครับตัวนี้ก็จะเป็น sub sub micro ไปนะฮะ ดังนั้นนะครับถ้าหากเป็นแบบนี้ชุดนี้จะจบเป็น1นะครับชุดนี้จบเป็น 1 โดยลงมาเป็น 1 2 3 4 5เนี่ยนะครับที่ ผมมองว่ามันควรที่จะลงมาอีก 1 ชุดเนี่ยนะฮะมันควรที่จะลงมาให้มันจบนะฮะเพื่อเป็น1นะฮะแล้วก็จะดีดขึ้นไปนะครับจะพักตัวขึ้นไป การดีดตัวขึ้นไปในชุดนี้นะครับมีเงื่อนไขว่านะครับห้ามนะครับ ห้ามดีดเหนือ high ตรงนี้นะครับ high ตรงบริเวณนี้นะครับถ้าไอ้คลื่นนี้นะครับคลื่นสีเหลืองเนี่ยในลูกศรที่ผม วงม้วนๆอยู่เนี่ยนะครับถ้ามันดีดเหนือ high นี้นะครับหรือ curve ตัวนี้นะครับที่ผม mark ไว้เนี่ยนะครับเป็น resistance เนี่ยนะครับ ถ้ามันดีดเหนือขึ้นไปเนี่ยนะครับ การเป็น คลื่นชุดเนี้ย ชุดสีแดงเนี่ยนะครับจะไม่เกิดนะครับจะไม่เกิดทันทีนะครับจะไม่เกิดจะ invalid ไปนะฮะอันนี้คือเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขของมันนะครับ เรารู้แล้วว่าการที่จะทิ้งตัวลงมาได้เนี่ยนะครับมันจะต้องมีการพักตัวนะครับถ้าพักตัวนะครับ แล้วมันดีดเหนือ high ตัวเนี้ย คลื่นชุดสีแดงที่จะเกิดขึ้นตรงนี้ก็จบไปนะครับจะไม่เกิดนะฮะดังนั้นสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำก็คืออะไรนะครับก็คือนะฮะ ถ้าหากว่าราคามันพักตัวลงมาจนจบบริเวณไอ้ curve สีน้ำเงินเนี่ยนะจบเสร็จแล้วมันมีการพักตัวเนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับจะทำการเข้า short นะฮะ เพื่อนๆมาตั้ง trigger ไว้ข้างล่างนี้นะครับก็คือพอชุดนี้มันจบแล้วมันม้วนตัวกลับขึ้นไปนะครับตั้ง trigger ไว้ข้างล่างนี้ในกรณี short นะในกรณีกลัวที่ว่าถ้าเกิดเปิดตลาดหุ้นมาวันจันทร์เนี่ยนะฮะแล้วราคามันร่วงเนี่ยนะครับก็นะครับมันก็จะทิ้งตัวนะครับถ้าหากเป็นแบบนี้เมื่อจบชุดนี้โดยสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะครับ ถ้ามันวกกลับขึ้นไปแล้วมันดีดตัวลงมาเนี่ยนะครับมันจะไม่ดึงออเดอร์ของเพื่อนๆขึ้นไปนะครับมันจะไม่ดึงขึ้นไปนะเพราะว่านะครับชุดนี้เนี่ยถ้ามันลงมาแล้วมันก็ต้องลงมาเลยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับในกรณีการเป็นชุดคลื่นสีแดงเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่านะครับ มัน break curve ตัวนี้ขึ้นมานะฮะ break resistance ตัวนี้ขึ้นมานะครับคือ break high ตัวนี้นะครับหลักๆเลยนะ high ตัวนี้นะครับที่ 19,900 19,900 ตีไป 970 แล้วกันนะครับ 19,970 เนี่ยถ้าเบรกขึ้นไปนะครับจบนะฮะการเป็น 1 2 3 4 5 ในชุดสีแดงที่มองมาในจบนะครับจะไม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วทีเนี้ยนะครับมันจะ มี ในภาพเนี่ยมันจะมีอยู่ ในภาพเมื่อวานมี 2 เงื่อนไขนะครับแต่ วันนี้นะครับผมเอาเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับมาใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับนั่นก็คือ การที่คลื่น x ตัวนี้มันยังไม่จบนะเพื่อนๆจะ เห็นไหมครับว่าไอ้รายละเอียดวันนี้กับรายละเอียดของคลิปที่แล้วเนี่ย มันยังอยู่ ในบริบทเดียวกันหมดเลยนะครับมันยังไม่ไปไหนนะฮะมันยังอยู่ในเนื้อหาของคลิปที่แล้วอยู่นะครับก็ แต่ว่าเราก็ถือว่ามาดูใน รายละเอียดปลีกย่อยกันละกันนะครับ โอเคนะครับในชุดของการทิ้งตัวเนี่ยเพื่อนๆได้แนวป้องกันแล้วนะแนววางแผนแล้วนะครับว่า ชุดที่มันขึ้นไปเนี่ยมันไม่ควรดีด high นี้นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้ามันดีดเหนือ high นี้นะครับ มันก็จะเป็นการยืนยันว่ามันจะมีการ bullish ในระยะสั้นนะครับ ก็นะฮะ ถ้ามันดีดเหนือ high นี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะมีการถีบราคาขึ้นมานะครับ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับ มีอยู่ 2 เงื่อนไขนะครับ ในอนาคตนะครับ ถ้ามันดีดเหนือ high ตัวเนี้ยนะครับ 1906 1970เนี่ยขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นมีโอกาสที่จะเป็น A B C แบบนี้นะฮะ เพื่อเป็นอะไรครับ เพื่อ x ตัวเนี้ย ที่ว่ามันจะเป็นตรงเนี้ยมันจะยังไม่เกิด มันมาเกิดตรงนี้ มันจะมาเกิดตรงนี้แทนนะครับ โดยชุดนี้เป็น A B C เพื่อเป็น x ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้แทนนะครับ แล้ว ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าออเดอร์บริเวณตรงนี้แล้ว stop loss ด้านล่างนี้นะครับ พอมาถึง 11,450 นะฮะ ต้องออกก่อนนะครับ ต้องออกก่อนนะครับ เพราะว่านะครับกราฟเมื่อมันขึ้นมาเนี่ยนะครับ เมื่อมันขึ้นมาเนี่ยพอมันถึง resistance เนี่ยมันจะมีการพักตัวนะถ้าการพักตัวมีสัญญาณในการที่จะ bearish เนี่ยนะครับ มันก็จะทิ้งตัวลงไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในการพักตัวจบเนี่ย แล้ว ชุดคลื่นมันครบนะฮะตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วมันก็ยังยืนอยู่ได้นะครับ เหนือ EMA 20 วันเองเนี่ยนะครับ หรือ ในส่วนของ resistance ในส่วนของ support เนี่ยนะถ้ามันยืนอยู่ได้นะครับ มันก็จะมีโอกาสที่เบรกดีดขึ้นมาเป็นคลื่น 3 แบบนี้นะฮะ ดังนั้นนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นนะฮะเป็นจุดสำคัญนะฮะเป็นจุดสำคัญที่เราต้องมอนิเตอร์หลังจากที่มัน break high นี้ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า แต่ละเงื่อนไขเนี่ยมันก็จะมีถูกไหมมันก็จะมี detail ของมันบอกนะฮะ ก็นะครับหลักๆก็คือพอมันเข้าตรงนี้นะครับ ก็มาดูว่าสัญญาณตรงนี้นะครับ ถ้ามันมีการพักตัวจบ ก็เราก็ต้องออกก่อนนะฮะแล้วค่อยมาหาจังหวะเข้าใหม่นะฮะมาหาจังหวะเข้าใหม่เมื่อมันเบรกขึ้นไป ตรงที่เราคิดว่ามันสูงสุดแล้วเราออกนั่นแหละเราก็ ถ้ามันหันหัวกลับลงมาเป็น A นะครับ B เนี่ยอย่าเพิ่งเข้านะครับ เพราะว่า B ส่วนใหญ่ถ้าหากว่ามันจะ bullish ขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น running ขึ้นไปนะครับ ก็ ลงมา A นะครับ B แล้วก็ให้มันจบ C นะครับพอจบ C เนี่ยถ้า C เนี่ยมันจบชุดคลื่นเนี่ยครับก็เข้านะฮะก็เข้าถ้ามันไม่หลุดนะฮะ ดังนั้น ชุดนี้ก็ออกตรง 11,450 ก่อน แล้วรอจังหวะในการ จบ B ลง C แล้วค่อยเข้านะฮะแล้วค่อยเข้าแล้วก็มาว่ากันที่คลื่นชุดที่3นะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นมาตรงบริเวณนี้นะครับ ขึ้นมา 5 คลื่นแล้วมาจบมีสัญญาณการ bearish ขึ้นมานะ ก็นะ มาว่ากันที่การเป็น 1 2 3 4 5 ในชุด ถัดไปในการ bearish ลงมาจากจุดนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับในการวางแผนนะฮะในการวางแผนนะ ในความหมายของภาพนะฮะเมื่อวานนี้นะฮะในความหมายของภาพเมื่อวานนี้ที่นะฮะให้ไว้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการวางแผนในระยะ สั้นๆนี้นะครับก็คือนะการเทรดนะครับเราเทรดเพื่อกำไรนะแต่ว่าเราก็ต้องมองว่าจุดไหนที่มันเป็นจุด risk ด้วยนะครับก็หลักๆแล้วก็คือสิ่งที่เราควรจะป้องกันนะก็คือหาจุดที่จะ ปกป้องนะครับนั่นก็คือนะฮะก็คือโซนบริเวณแถวเนี้ยนะครับบริเวณแถวเนี้ยนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนการนะครับสำหรับแผนการในการเทรดนะใน short term นี้นะครับเราก็ได้มาทั้งหมด 3 มุมมองนะครับมุมมองแรกในการ bearish ตรงมาตรงนี้นะครับในเบื้องต้นเมื่อจบชุดนี้นะครับก็จะมีการพักตัวนะ ห้ามหลุดตรงนี้นะครับเงื่อนไขนะครับถ้าหลุดตรงนี้ขึ้นไปนะฮะถ้า ดีดเหนือ high นี้ขึ้นไปก็มีโอกาสที่ขึ้นมาทดสอบ 11,450 นะครับ แล้วพอมาทดสอบ 11,450 นะครับมีการสัญญาณการกลับตัวนะครับมีการทิ้งตัว หลุด EMA หรือหลุด Trend Line อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จะเป็นการนะครับเป็นสัญญาณในการทิ้งตัวลงมาเป็น 1 2 3 4 5 ในการ bearish ลงไปนะฮะ เพราะว่าอย่าลืมว่าชุดนี้นะครับมันยังอยู่ในบริบทของ ในภาพใหญ่เนี่ยนะครับมันยังอยู่ใน บริบทของการพักตัวอยู่นะครับก็ ในโซนนี้มันก็ยังเป็นโซนที่นะครับที่มีโอกาสที่จะยังคง bearish ได้อยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าพอมันขึ้นมาถึงบริเวณนี้นะครับแล้วพักตัวแล้ว สามารถที่จะถีบตัวขึ้นไปได้ต่อเนี่ยนะครับก็นะจะเป็นการยืนยันว่าจะขึ้นมาเป็น3 4 5 เพื่อที่จะ bullish ขึ้นไปนะฮะพอจบชุดสีทองเนี่ยนะครับอีกทีหนึ่งก็ต้องมามอนิเตอร์กันอีกทีหนึ่งว่า เมื่อมันจบ 5 คลื่นชุดนี้นะครับเราก็ต้องมามอนิเตอร์ตรงจุดนี้อีกว่าเราก็ต้องออกก่อนนะฮะรอก็ต้องมาดูว่ามันจะมีการทิ้งตัวนะฮะผมมองว่าถ้าจบชุดนี้จะมีการทิ้งตัวค่อนข้างที่จะแรงนะค่อนข้างที่จะแรงเมื่อจบชุดนี้นะ ชุดสีทองเนี่ยนะครับ น่าจะมีการกลับมาจุดเดิมอีกรอบหนึ่งหรืออาจจะ bearish ไปเลยก็ได้นะครับ ก็ต้องมามอนิเตอร์กันไปทีละจุดนะก็ประมาณนี้นะครับดังนั้นแต่ละชุดคลื่นเนี่ยนะครับก็คือถ้านะครับเราเทรดนะด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็เข้าใจว่าคลื่นมันขึ้นมาเป็นชุดเป็นชุดนะครับ มีจุดเริ่มต้นนะฮะ ก็คือง่ายๆนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มันมีจุดเริ่มต้นนะมันก็ต้องมีการพักตัว แล้วก็ต้องมีจุดสิ้นสุดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบประมาณนี้อย่างน้อยก็ต้องเกิดขึ้นลักษณะนี้3 curve นะ3 curve หรือ5 curve หรือ7 curve ประมาณนี้นะครับ ถ้าสูงสุดก็ 13 curve ก็ประมาณนี้นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะฮะ โดยส่วนใหญ่แล้วรูปคลื่นเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นลักษณะ 3 นะฮะ ขึ้นมา 1 นะ2ชุดเชื่อมก็จะเป็น 1 2 3 นะ บางทีก็ 4 5 มันก็จะเป็น A B C D E ในชุด sideway เนี่ยมันก็จะค่อนข้าง complicate หน่อยนะครับวุ่นวายหน่อย เพราะว่ามันสามารถที่เกิดได้หลายรูปแบบนะ แต่ในการขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ มันจะขึ้นมาในรูปแบบไม่กี่รูปแบบนะครับ ก็ถ้าไม่เป็น impulse ก็จะเป็นลักษณะของ terminal หรือจะเป็น small x wave ขึ้นมา หรือเป็น mono wave ขึ้นมาตัวเดียวเลยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้นะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวพูดมากไปเดี๋ยวก็จะ มีการสับสนกันอีกนะก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วก็มาพูดคุยกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ